ช่วยกันยกท่อนเหล็กอยู่เนี่ยแต่ไม่ทันระวังนะคะทำให้ปลายท่อนเหล็กเนี่ยไปถูกสายไฟฟ้าแรงสูงทำให้ถูกไฟฟ้าช็อตได้รับบาดเจ็บดังกล่าวค่ะ
ไงครับลูก ตื่นแล้วเหรอลูก เหรอครับ ตื่นแล้วเหรอลูก เหรอ
ไปดูความคืบหน้ากรณีเตาไฟฟ้านะครับซึ่งใช้เป็นหม้อต้มชาบูระเบิดที่ร้านชาบูในเขตเทศบาลนครราชสีมาทำให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บ
หิวหรือยังครับ ตื่นเช้าแล้วหิวหรือยังล่ะลูก หิวหรือยังครับ นาวินหิวหรือยัง
4คนนะครับได้มีตัวแทนบริษัทผู้ผลิตเตาไฟฟ้านี้แหละครับเข้าตรวจสอบในที่เกิดเหตุ
หิวหรือยัง หืม
แล้วก็เรียกคืนเตาไฟฟ้าทั้งหมด
นาวินหิวหรือยังตื่นแต่เช้าหิวหรือยังครับลูก
10 เครื่องนะครับโดยเปลี่ยนเตาไฟฟ้ารุ่นใหม่ให้แทนไม่คิดค่าใช้จ่ายเลย และยังขอรับผิดชอบค่ารักษาพยาบาลผู้บาดเจ็บทั้ง
ไหนทำตาโตให้แม่ดูก่อนให้แม่ให้กินนม
4 คนด้วยนะครับ แต่ตัวแทนบริษัทก็ยังไม่สามารถระบุได้นะครับว่าเตาไฟฟ้าที่ระเบิดเกิดจากสาเหตุอะไร
ทำตาโตๆสิ หืม ไงครับลูก
โดยตำรวจได้ส่งเตาไฟฟ้านะครับไปตรวจสอบที่พิสูจน์หลักฐาน
ทำตาโตๆสิ
3 ซึ่งจะใช้เวลาประมาณ 1 สัปดาห์นะครับ
ว้าย
ก่อนจะนำผลไปตรวจสอบในประกอบในสำนวนนะครับ
อ้อย
ว่าจะดำเนินคดีกับผู้ใดจากนั้นตัวแทนบริษัทก็ได้นำเตาไฟฟ้าเนี่ยไปตรวจสอบหาสาเหตุที่ระเบิดเช่นเดียวกันครับ
ไงครับลูก ไงครับนาวินจะเอาอะไรครับ ตื่นแล้วจะเอาอะไรครับ
ไปดูเรื่องของน้ำเมาเปลี่ยนนิสัยนะครับ
หืม หืม
หลายคนต้องเสียชีวิตกลางวงเหล้าเพราะว่า
ว่าไงลูก เอา
เมาแล้วก็เกิดเรื่องทะเลาะวิวาทกันเกิดขึ้นนะครับ
โดยตำรวจภูธรสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ
หนาวเหรอลูก
พร้อมกับอาสาสมัครกู้ภัยก็เข้าไปเก็บศพนายหอกคนใหญ่บ้านอายุ
มันหนาวเหรอลูก หืม หนาวเปล่า
51 ปีนะคะ เสียชีวิตจมกองเลือดอยู่ที่เพิงที่พักค่ะ
หนาวหรือเปล่า
ใกล้กันก็พบท่อนไม้เปื้อนเลือดแล้วก็ขวดเหล้าตกอยู่จึงเก็บไว้เป็นหลักฐานค่ะ
น่า หืม
พอไปสอบถามเพื่อนบ้านก็ทราบว่าผู้ตายเนี่ยมีอาชีพรับจ้างก่อสร้าง นิสัยเนี่ยชอบดื่มสุราเป็นประจำเลยนะคะ ซึ่งก่อนเกิดเหตุก็นั่งล้อมวงดื่มสุรากับคนงานรับจ้างเฝ้าไร่อ้อยค่ะจนกระทั่งช่วงสายของเมื่อวานเนี่ย
หิวใช่ไหมเนี่ย
ก็พบว่าเสียชีวิตไปแล้วค่ะ
เบื้องต้นตำรวจสันนิษฐานนะครับว่าผู้ตายอาจจะพูดจาไม่เข้าหูเพื่อนร่วมวงสุรา จนเกิดการโต้เถียงแล้วก็ทะเลาะวิวาทกันเกิดขึ้น